เห็นหลายๆช่องทำไส้กรอกทอด เราก็เลยอยากลองทำดูบ้างค่ะ ไม่รู้ว่าของเราจะกรอบเหมือนของเขาหรือเปล่านะ เราทำได้ไส้กรอกกรอบนอกนุ่มในค่ะเพื่อนๆ เราจะทำเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกของเราจะเป็นแบบเกลียวค่ะ นำไม้มาเสียบตัวไส้กรอกค่ะ แล้วก็ค่อยๆหมุนหมุนหมุนตามรูปเลยนะ นี่ ได้แบบนี้เลยค่ะ มาต่อแบบที่สองกันเลยค่ะ แบบบ้างค่ะ เพื่อนๆจะบ้างแบบไหนก็ได้ตามใจชอบเลยนะ เราจะบ้างทั้งสองด้านเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ตัวไส้กรอกตอนที่น้ำมันไม่ร้อนนะคะ จะใช้ไฟกลางในการทอดนะ เมื่อเห็นตัวไส้กรอกสุกแล้ว ยกนำมาพักก่อนค่ะ เพื่อให้เย็นตัวลงนะ ก็จะทอดแบบบ้างต่อค่ะ ใส่แบบบ้างลงไป ทอดเหมือน เอ่อ แบบเกลียวเลยนะคะ เมื่อแบบเกลียวเย็นตัวลง เราก็นำมาทอดรอบสองได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟกลางค่อนแรงนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ไส้กรอกกรอบของเรา แต่ว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะ